คือจักเดือน 15 เดือน
15 เดือน
มันท่านไหนใหญ่สูงเลย
แม่นี่ซื้อว่างในแม่นี่
จากมันท่านไหนตั้งซื้อ
ที่ตาเปียกไปนะ
อีตาเปียกเออ
นี่ตาเปียก
เขาจะเอามาตัวน้อยๆตาเปียกๆไปนะ เขาเจ้าเลยเห็นที่ตาเปียก
ลูกตัวใดบ่นี่ตัวนี้ ลูกตัวใดบ่นี่
ว่าลูกนอกว่าหูน้ำเพิ่นดอก
อันนี้ก่อนแล้วอยากให้คน ไป
ตัวนี้ยังข้อหนากว่าพี่ลำ
หนังแม่
หนากว่าอีลิซ่าครับวะ
นานละมันเลยเอา
เงาหางเนี่ยมันคือมาโพดถือบดอีเก่าอยู่
ก็หงเสียง
เพราะว่าเอา
นี่ฝูงเลือดลอยครับฝูงเลือดลอย
เขาเขียนมากก็ไว้เจดำตัวเมียน ก่อน
ฝูงวัวเลือดลอยครับเบิ้งพี่น้องครับมีตัวใหญ่ๆครับ
มึงด่ามึง
อันนี้มานั่งเครื่องบินมาเลยเด้นี่
มาที่มาที่
บดมันสิออกที่บด
นี่นั่งเครื่องบินมาเลย
เขามาลูกมันเพิ่งไฟหลังมาบายนะตัวละ4-5 แสน
ตัวนี้400,000 450,000ตัวนี้
ตัวร้านท่านยานมแต่ท่านได้ว่ากันราคา
ยาลงเอาไปเลย แต่ไปยาเลย